ครับนมัสการหลวงตาครับผมมาจากกรุงเทพครับ
เออเออ
ผมเริ่มคำถามเลยได้ไหมครับ
ได้ได้
มันมีติดอยู่นิดนึงว่ามีข้อสงสัยที่จริงวิกิตวิจิกิจฉาเนี่ย เพิ่งมารู้ เอ่อว่าคืออะไรตั้งแต่ปฏิบัติมาก็ระยะเวลาพอสมควรก็เป็นสิบกว่าปีนะฮะ แต่มันไม่ได้เห็นมันสักทีหนึ่งอะนะ ไปหลายสำนักทีเดียวเลย ก็ด้วยหลายอย่างอะนะ อยู่ๆเนี่ยมาเมื่อวันที่เก้าเป็นวันอาทิตย์มกรานี้นะ มันมีปรากฏการณ์ขึ้นมามันมันแปลก วูบ เอ๊ะ ความคิดหายไปหลวงตา ปกติผมจะเป็นเบสิกในในตัวของผมคือเรื่องของสมองผมจะคิดมากเลยเนี่ย ทำงานมาสามสิบกว่าปีเนี่ยอยู่ที่บริษัทอเมริกันบริษัท เยอรมันหลังสุด ยี่สิบสามปีอยู่กับบริษัทเยอรมันเป็นผู้อำนวยการเนี่ยสาขาของที่ของที่แฮมเบิร์กนะฮะ ซึ่งผมต้องไม่ได้อวดนะคือที่ผ่านมานี่มันเป็นมันเป็นอดีตไปแล้วผมรู้ เดี๋ยวนี้เพิ่งรู้นั่นคืออดีตผมจมอยู่กับอดีตมากมากเลย เยอะมากเอากลับมาคิดเอากลับมาคิดเดี๋ยวมันขึ้นมาอย่างนี้นิดอย่างนั้นหน่อยนะครับต่อเป็นเรื่องเป็นโอ้โหเป็น ตอนที่ที่ผมต้องคิดมากเนี่ยในอดีตผมทำงาน ผมนอนคืนละสองชั่วโมงผมรู้ว่าผมผมอดนอนสะสม แต่นี่เป็นโรคเครียดเป็นไมเกรน นะฮะโอ้ปวดมากเลยเพิ่งรู้ว่าไมเกรนมันคืออะไร มันมาออกอาการผลมันออกมาตอนนี้นะฮะ ผมอายุหกสิบเก้าแล้ว ปีมะเสง ก็เลย ที่ที่ต้องเกิดตอนนี้เพราะว่ามันมีส่วนที่มันลิงก์มันมันมันพัวพันกับเรื่องอายุด้วย เรื่องของการเห็น เรื่องของการพิจารณา ตอนที่ผมทำงานอยู่เนี่ยผมกลางคืนผมกลางวันเนี่ยเช้านี่หกโมงผมต้องไปออฟฟิศ ผมได้นอนตอนตีสี่ ผมทำงานถึงสามทุ่มสี่ทุ่มผมต้องคุยกับแฮมบูร์กเยอรมันเพื่อเตรียมงานวันรุ่งขึ้นวันเช้าก็เราหกชั่วโมง ผมต้องตีสองผมต้องคุยกับอเมริกาและมินนีแอโพลิสเนี่ยถึงตีสี่ ที่นู่นแปดโมงเช้าเลยหรือประมาณบ่ายหรืออะไรก็สิบสองชั่วโมงเช้ากว่า แล้วก็นอนสองชั่วโมงซึ่งไม่ได้หลับลึกเลยเที่ยงนี่ผมลูกน้องลงไปกินข้าวผมเข้าห้องประชุมแล้ว ล็อกห้องแล้วเก้าอี้สองตัวต่อกันแล้วเอาหัวไว้ข้างขาไว้พาดอีกที ไม่กินข้าว <coughs> ทำงานไปเป็นอย่างเงี้ยไปกิจวัตรอยู่อย่างเงี้ย ที่ผมเครียดเพราะว่าผมต้องดักหน้าดักหลังของลูกค้าต่างๆเรื่องของสัญญาเรื่องคอนแทรค ว่าถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะยังไงต้องแก้ไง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 ไปไปดักเอาข้างหน้า ก็เลยทำให้ต้องคิดมากต้องละเอียดมาก แล้วว่ามันคุยกับคนเยอะ เมื่อก่อนเป็นคนที่ความจำดีมากเดี๋ยวนี้แย่เลย ยอมรับรับสภาพแล้ว ทีนี้เรื่องของลิงก์กับไอ้ทงที่ ที่ของเรื่องอายุนี่ก็เพราะว่า เอ่อ วันที่เก้าอยู่ๆมันโพ่งขึ้นมาไม่มี คือมันเห็นตัวเองอะเห็นขันธ์ห้ามันทำงานน่ะหลวงตา เอ๊ะ เราเป็นไรเนี่ย มาเห็นอยู่ตั้งสี่วันเต็มๆห้าวันน่ะ อยู่กับเรา นะฮะ พอมันหายไปปุ๊บผมมาฟังมาหลวงตาบอกอย่าสินโจงสั่งส่ง ทำฝึกจิตอย่าส่งออกนอกมันก็กลับมาเอ้ยใช่นี่ นะส่งจิตแล้วความว่างเออใช่นี่มันเข้าไปในในในอารมณ์เดิมละ แต่ว่าผมไม่ confirm นะไม่ยืนยันว่าผมเป็นอะไร เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแต่รู้ว่ามันเป็นของดีแล้วจะรักษามันไว้ยังไงดีเนี่ย หรือเราจิตวิปลาสไปหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ใช่นะ อาการของไอ้ความเครียดนี่มันน้อยลงเพราะมันอยู่ปัจจุบันแล้วผมก็ไปเห็นว่าเออ ในอดีตเนี่ยมันไปแล้วมันดึงกลับมาไม่ได้มันอยู่มันทำไม อยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงนั้นมันยังไม่รู้จะตายเมื่อไหร่อยู่ตรงนี้ มันพูดกับตัวเองนะ ตอนบวชอยู่มันก็ดูศพขึ้นไปดูศพแล้วพิจารณาอายุและอะไรต่างๆนะจับจับเปิดดูเออแต่งตายเรียบร้อยไหมเอารองเท้าเออถ้าไม่ใส่รองเท้าเอาตังค์ไปซื้อไอ้ญาติโยมไม่มีตังค์ไปซื้อรองเท้าใส่วันนิ้วมันแข็งแล้วเนี่ยให้เอาแบบสวม นะแล้วก็ชุดสกปรกมากไปซื้อชุดขาวมา เอาไม้เท้าให้อะไรพวกนี้นะ คือศพเนี่ยที่มาตั้งเข้ามาเยอะมาก เราขึ้นไปนะห้าสิบกว่าก็มีหกสิบกว่าก็มีน้อยมากที่จะเป็นแปดสิบกว่าเก้าสิบแล้วบอกโอ้อายุมันสั้นแค่นี้เองตรงนี้ก็มีส่วนนะฮะ ทำให้ผมพิจารณา แล้วมันจะสะดุดอุบัติเหตุเนี่ยตรงกลางนั้นหรือเปล่าจะไปถึงเจ็ดสิบเก้าหรือเปล่าถามตัวเอง เวลาเหลือน้อยแล้วเนี่ย ไม่ได้ตกใจกลัวนะฮะ เห็นคุณค่าของเวลา โอ้โหมัน เราไปจมอยู่กับความคิดมันต้อง ทำงานคิดมันไม่ว่าหรอกแต่ถ้ามันหลงแบบไม่มีภาพของเรื่องของรู้ว่าเราเราเรารู้สึกตัวเลยเนี่ย ความรู้สึกตัวอ๋อมันอยู่ตรงนี้เหรอ ถามตัวเองเอ๊ะ นี่เอ๊ะจะคุยกับใครดีเนี่ยให้ตกใจมากเลยนะคนหลวงตาผม อึดอัดอีก เราจะถามใครดีเนี่ยเฮ้ แต่รู้ว่ามันเป็นของดีเราจะรักษามันไว้ยังไง มันก็หายไปด้านหลังๆแต่ก็โอเคกลับมา อย่างเงี้ยผมรู้แล้วผมผมกำลังทำนิ้วอยู่ ผมทำท่าอะไรอยู่ผมรู้ ผมรู้ ผมรู้ ขันธ์ห้ามันทำงานน่ะ อุจจาระผมรู้ ผมดูอุจจาระผมรู้ อาบน้ำผมรู้ แปรงฟันผมรู้ เคี้ยวข้าวผมรู้ ผมพูดอยู่ตอนนี้ผมก็รู้ ผมเห็นว่ามันพูด ผมเห็นมันพูดอ่ะผมเห็นมันพูด แต่หลายๆอย่างมันมีการกรองมาอย่างดีนะ เฮ้ยอบายมุขไม่ดีไม่ใช่ผมติดเหล้าหรืออะไรนะเราเห็นว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีเราควรจะไปทางนี้คือเป็นสิ่งดีทางนี้คือไม่ดี ไม่ใช่แยกแยะไม่ใช่ไม่ใช่แบ่งแยกนะฮะ เราเห็นมันนะ เอ่อแล้ว แล้วนี่วันที่แปดผมก็ต้องไปอันนี้เรื่อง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 ข้างหน้าแหละเรื่องของตรวจหัวใจร่างกายผมข้างในนี่ ผนังหัวใจเป็นรู ปอดทำงานเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไปทดสอบสมรรถภาพทางปอด ตรวจหัวใจ ผมมีความดัน ผมเป็น ไขมันสูงผมเป็นยูริกเยอะโรคเกาต์ เบาหวานน้ำตาลสูงผมครบหมดแหละนะฮะครบหมดเลยทุกอย่าง ก็น้องสาวอายุหกสิบเมื่อสองปีที่แล้วกุมภาเดือนวันมาฆะนี้ก็จะครบสองปี หกสิบเองนี่เป็นมะเร็งตาย หกสิบเองนะฮะน้องสาวคนที่หลอกสุดท้องก็เลย เห็นอีก ตอนนั้นเป็นพระอยู่ก็ไปจูงศพนี่ไปที่วัดเรือเอาเข้าโลงอะไรพวกนี้ก็ แตะแตะศพ ก็มันก็แค่นั้นเอง อ๋อรู้คำว่ามันก็เช่นนั้นเมื่อก่อนนี่ผมฟังแต่ผมไม่เข้าใจเลยบอกโอ้ธรรมะสูงมากผัสสะเอ่ยอะไรเอ่ย เอ๊ะมันคืออะไรตีไม่แตกนะแต่ผมไม่ใช่ว่าผมผมรู้แล้วนะฮะ ผมสงสัย แต่ผมรู้ว่าตัวที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ตัวผม ผมเข้าใจเรื่องของผู้รู้กับผู้เห็น แต่ผมเองผมถอยออกมาบอกอ๋อผมผมก็ไม่ใช่ผู้เห็น มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเห็นว่ามันทุกอย่างนี่มันมันคือหนึ่งเดียว ทั้งหมดมันไม่มีเลยต้นไม้ต้นไม้มันก็คือจริงๆมันเกิดมาของมันเองเป็นอย่างนั้น ถึงมันรู้ว่าพระเจ้าอ๋อถ้าหมดมันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้นเอง นะไม่ต้องไปอะไรกับมันนี่มันก็เป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว นะครับนี่ก็ น่าจะ โจทย์ ของผมคิดว่าคงจะเพียงเท่านี้เลยแล้วครับหลวงตา นะฮะขอโอกาสหลวงตาชี้แนะว่าผมจะ ปฏิบัติยังไงต่อ และมันเอ่อมันคืออะไรก่อนและจะปฏิบัติยังไงต่อนะฮะ ผมไม่ได้เรียกร้องว่าให้มันกลับมาอยู่กับผมอยู่ๆมันหายไปผมเอ๊ะมันอยู่ไหนแต่ว่า เฉยๆเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูมันไปดูมันไป อย่าดิ้นรนถ้าใช่ของเรามันก็คือใช่มันก็มาไม่ใช่ก็ไม่ใช่ จะต้องมาถามผู้รู้กับขอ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 กราบ ขอบพระคุณหลวงตาล่วงหน้าครับ
อันดับแรกอย่างนี้โรคที่เป็นโยมเป็นทั้งหมดเนี่ยทางกายเนี่ยมันมาจาก มันมาจากความเครียด ความเครียดมันเป็นเหตุผลต่อกันและกันเป็นต่อเนื่อง โรคที่โยมเป็นทั้งหมดในที่โยมเล่ามาเนี่ย มันมาจากความเครียด ความเครียดบวกกับพลังอัด พลังมันอัดเอา ตัวนี้ไอ้ความเครียดกับพลังอัดมาจากไหนมันต้องมันต้องมาไล่เหตุไปอย่างเงี้ย เนี่ยความเครียดก็มาจากโยมไม่เห็นความคิดเอาตัวเองไปคิด เอาตัวเองไปคิดปรุงแต่งและโยมก็ไม่เห็นว่าขณะจิต ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยที่เอาตัวเราไปคิดปรุงแต่งเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่งไม่เป็นสิ่งเกิดดับไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่อัตตาตัวตน ไม่ใช่เป็นตัวเราเป็นของเรา เพราะความไม่เห็นมันจึงหลงเอาตัวเองไปคิดปรุงแต่ง เอาไปคิดปรุงแต่งไปในอดีตในหลงโลกไปคิดปรุงแต่งหลงโลก คิดปรุงแต่งพอปฏิบัติธรรมก็เอาตัวเองอ่ะหลงเอาตัวเองยึดเป็นอัตตาตัวตนก็ไปปรุงแต่งพยายามจะทำอะไรเพื่อให้เป็นอะไรเพื่อให้ได้อะไรเพื่อให้ถึงอะไรเพื่อให้บรรลุอะไร พอไม่ได้อย่างใจมันก็เป็นความเครียด หลงไปในกิเลสหลงไปวิตกกังวล มันก็เครียดอีก ตัวนี้ไอ้ความเครียดก็มาสรุปแล้วคือ มาจากไม่เห็นใน ไอ้ ตัวเราเนี่ยที่ไปรู้อะไรทุกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกปัจจุบันขณะเนี่ยมันมันคิดถึงตอนปรุงแต่งตลอดเวลา ไอ้ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยวิญญาณขันธ์เนี่ยที่ไปรับรู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะมีเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์มาประกอบเสมอ ประกอบรู้ทุกปัจจุบันขณะแล้วก็จะถูกใจไม่ถูกใจ เป็นกลางๆจำได้ไม่รู้ก็คิดสัญญาสังขารคิดประกอบปรุงแต่ง ทีนี้ความไม่รู้เท่าทันเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่านี่คือขันธ์ห้าไม่รู้ว่าเป็นสังขารในขันธ์ห้าเกิดดับ มันก็หลงเอาตัวเองอ่ะเข้าไปเป็น ไปเป็นผู้รู้แล้วก็ไปเป็นผู้ ถูกใจไม่ถูกใจ แล้วก็ คิดปรุงแต่งไปตามความถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอาสวะเป็นอวิชชา อันนี้ต้องพูดกันยาวถ้าจะเอาก็จริงๆอะนะ ความไม่รู้นี่เนี่ยมันก็เลยลามไปเป็น เป็นโรคทางกายหลายโรคทำไมไอ้ความเครียดจึงทำให้เกิดโรคทางกายหลายโรค เออมันมันเครียดก็ว่าเขาเนี่ยมันมันมันเครียด ระบบจิตมันมันมันทุกข์มันเครียดพอมันทุกข์มันเครียด ร่างกายมันก็ทำงานผิดปกติ ทำให้ระบบร่างกายทำงานผิดปกติเพราะว่าระบบร่างกายจิตใจมันมันสัมพันธ์กัน เมื่อจิตมันมีความทุกข์ความเครียดร่างกายมันก็มีความเครียด เมื่อจิตมันมีความผ่องใสอิ่มเอิบเบิกบาน เป็นปิติ ร่างกายมันก็ อิ่มเอิบเบิกบาน กายเบาใจเบา มันก็จะหลั่งสารเคมีออกมาเรียกว่า สารเอนโดฟิน สารเอนโดฟินเนี่ยเป็นสารสุขสารที่กำจัดสารพิษในร่างกายเราได้ กำจัดเชื้อโรคร้ายได้ แต่เวลาพอพอเครียด เครียด เกิดความเครียดภายในจิตมันก็เกิดร่างกายมันก็เครียด ตึงเครียดพอร่างกายตึงเครียดมันก็หลั่งสารพิษ เรียกว่าสารอะดรีนาลีน สารเนี้ยมันเป็นสารที่ทำลาย เซลล์ที่ดีๆทั้งหมดในร่างกายเราเนื้อเยื่อต่างๆมันก็ทำให้เกิดเป็นเซลล์มะเร็งแตกตัวลุกลาม เนี่ย เพราะฉะนั้น ความเครียดก็มาจากได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจนี่แหละ มันพอมันไม่ได้อย่างใจมันก็เครียด ได้อย่างใจก็ เพลินใจสบายใจพอไม่ได้อย่างใจก็เครียด ไอ้โฆษณาเมื่อก่อนนี้มันมีโฆษณา อะไรนะโฆษณาอะไรเรื่องอะไรที่ว่าเครียดกินเหล้า เดี๋ยวก็เครียดกินเหล้า เคยคุณดูบ้างไอ้โฆษณาเนี้ยไม่เคยดูเหรอเดี๋ยวไม่เคยดูเครียดกินเหล้า เครียดเดี๋ยวก็กินเหล้าอะไรมันมีก่อนโฆษณานี้นานมากแล้ว เนี่ยมันก็ร่างกายมันก็เป็นแบบเนี้ยโยมก็คือ เครียดมาจากพื้นฐานของความเครียดร่างกายมันก็หลั่งสาร หลั่งสารพิษ ทำให้สุดท้ายร่างกายของโยมนะมันระบบระบบการทำงานมันรวน มันก็มาจากจิตมันเครียด จิตมันเครียดก็เพราะว่า ไม่รู้เท่าทันอวิชชา ไม่รู้เท่าทันอวิชชาอาสวะความคิดปรุงแต่งในใจเราเนี่ยนะ ไม่รู้เท่าทันมันก็หลงไปหลงเอาตัวเราเข้าไป นี่เข้าไปบงการความคิด คิดไปปรุงแต่งไปตามความที่ถูกใจไม่ถูกใจ อีกกรณีหนึ่งเมื่อเมื่อเมื่อเราเนี่ย ยึดถือเป็นอัตตาตัวตน ไม่เข้าใจธรรมชาติ ว่าขันธ์ห้าเกิดมาจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุและธาตุรู้หกธาตุ เพราะฉะนั้นธาตุเนี่ย ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุอากาศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแปรปรวน ดังนั้นธาตุธาตุดินต้องต้องกินซากพืชซากสัตว์เติมเข้าไปตลอดเวลาเพราะเซลล์เนี่ย ในร่างกายเราเนี่ยมันเสื่อม และมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทางการแพทย์เขาว่านะ ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ เขาว่าเซลล์ในร่างกายเราเนี่ย พอครบ ประมาณนะยี่สิบแปดวันก็ยี่สิบแปดวันไม่ได้ประมาณยี่สิบแปดวัน เซลล์ในร่างกายเราที่เป็นเซลล์เก่าไม่มีเหลือเลย เดี๋ยวไม่ทราบจะผิดถูกไงต้องถามหมอจริงป่ะหมอ นะ ประมาณเอาคือไม่มีใครรู้จริงแต่ประมาณเอานี่ก็เป็นหมอเป็นแพทย์แล้วนี้ มันก็จะเปลี่ยนเซลล์ในร่างกายเรา จากเซลล์ที่ไม่ไม่ดีเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นเซลล์ใหม่หมดเซลล์เก่าเปลี่ยนเป็นเซลล์ใหม่หมด มันก็จะเป็นเซลล์ใหม่ แล้วก็ แต่ไอ้เซลล์เนี่ย หลวงตามีความรู้สึกว่า เมื่อมัน มันเซลล์เก่าเปลี่ยนไปเนี่ยมันมันเป็นเซลล์ใหม่มา พอเซลล์ใหม่มาเนี่ยจิตมันก็ส่งต่อความเครียดอีกจิตเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลา จิตดวงเก่าดับไปดวงใหม่เกิดจิตดวงเก่าดับไปดวงใหม่เกิดจิตดวงเก่าดับไปดวงใหม่เกิดแต่จิตดวงเก่าดับไปมันก็ส่งอาสวะอวิชชาอาสวะ ความไม่รู้เนี่ยแล้วก็ส่งต่ออาสวะความเคยตัวเคยใจนิสัยสันดาน ที่ชอบคิดชอบพูดชอบปรุงแต่งกระทำอย่างเงี้ยก็ส่งต่อให้จิตดวงใหม่มันก็เครียดอีกแล้วก็ส่งต่อให้ไอ้ความเครียดก็เลยทำให้ เซลล์ในร่างกายเราแม้แต่จะกินซากพืชซากสัตว์เป็นธาตุดินใหม่ธาตุน้ำกินธาตุน้ำใหม่ตลอดเวลา กินธาตุลมหายใจใหม่ หายใจเข้าออกกินธาตุไฟความร้อนความอุ่นใหม่ส่วนช่องว่างอากาศเป็นช่องว่างภายในร่างกายเราก็ไม่ต้องกิน แล้วก็ธาตุรู้มีธาตุรู้อีกอันธาตุรู้นี่เป็นธาตุที่ได้แต่รู้ไม่ปรากฏอะไร เนี่ย ตอนนี้ เมื่อ จิตดวงใหม่มันเครียดอยู่เรื่อยๆมันก็ไอ้เซลล์ใหม่เนี่ย สารอาหารที่กินเข้าไปมันก็กลายเป็นสารพิษอีกอยู่ดีเพราะว่า มันก็หลั่งสารพิษอีก พอจิตมันเครียดมันก็หลั่งสารเนี่ย สารใน อะดรีนาลีนเป็นสารพิษ ไอ้เซลล์ใหม่ก็กลายเป็นพิษอยู่ดีนะอาหารที่กินเข้าไป มันก็เหมือนกับเรากินอาหารเข้าไปแล้วบูดเน่าพูดง่าย มันก็ กลายเป็นพิษอีกกลายเป็นอาหารเป็นพิษ คือมันมีมันมีสาร พิษเข้ามาผสม ดังนั้นเซลล์ทุกเซลล์ก็เลยกลายเป็น เป็นเซลล์ที่มีพิษ เป็นเซลล์ที่มีพิษ เนี่ย ไอ้ไอ้นี่อีกอันหนึ่งนะพอพูดถึงอันเนี้ยมันก็พอดีมีหมอมามานั่งด้วยเป็นมะเร็งอยู่เป็น เป็นมะเร็ง เนี่ย ถ้า จิตเนี่ยมันมันไม่มันจิตที่มันเกิดใหม่แต่ละดวงเนี่ยมัน มันเป็นจิตอวิชชาอวิชชาจิตอวิชชาคือความไม่รู้ไอ้จิตดวงใหม่ก็ไม่รู้เป็นจิตโง่อยู่นั่นเนี่ยมันโง่ เป็นจิตยึดถือ เป็นจิตยึดถือเนี่ยมันก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เซนเซนเนี่ยยี่สิบแปดวันเป็นเซนเป็นเซนใหม่หมดเลย เซนเก่าอ่ะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราต้องกินเติมไปเลยกินธาตุดินน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุอากาศเติมเข้าไป แต่เพราะว่ามันยังมีไอ้ไอ้จิตที่มันเกิดมาแต่ละดวงเกิดแต่ละดวงเนี่ยที่มารู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่มันมันมายึดเอาวิญญาณขันธ์เนี่ยเป็นตัวเรา เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราเนี่ย คือขันธ์ห้าเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นทั้งกิเลสไม่ได้เป็นทั้งนิพพาน แต่วิญญาณที่มันวิญญาณที่มันบวกกับวิชาเนี่ยมันเป็นวิญญาณโง่เนี่ย มันมาเข้าท้องแม่ เนี่ยตอนที่ที่เราอยู่ในท้องแม่ มีสเปิร์มของพ่อกับไข่ของแม่ผสมกันแล้วก็ เป็นเป็นก้อนเลือดขึ้นมาเนี่ย มีธาตุดินน้ำลมไฟเข้าผสมแล้วเป็นก้อนเลือดขึ้นมา พอก้อนเลือดมันโตแล้ววิญญาณก็เข้ามาผสมพอวิญญาณเนี่ยวิญญาณเป็นวิญญาณโง่เข้ามาผสม มันก็ไปยึด เวลารับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ไปยึดเอาวิญญาณเนี่ยที่ไปรับรู้ทางตาหูจมูกกายใจในปัจจุบันที่เป็นวิญญาณในขันธ์ห้าเนี่ย มันก็วิญญาณในขันธ์ห้ามันก็มีผู้ยึดตะผู้ยึดมันมาแล้ว คือจิตโง่นี่เอง จิตโง่มันไปยึดเอาวิญญาณขันธ์ในขันธ์ที่ห้าเนี่ยเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นจิตของเรา เราเป็นผู้รู้ผู้รู้เนี่ยเป็นเรา แล้วมันก็ไปรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเวลาถูกใจเราก็ถูกใจถูกใจเราไม่ถูกใจเรา แล้วก็คิดปรุงแต่งไปตามที่ถูกใจเราไม่ถูกใจเราเป็นอาสวะอนิสัยสันดานเป็นกิเลสเครื่องดองสันดานเพิ่มมากขึ้นเป็นดอกเบี้ยทบต้น ตอนนี้ถ้า รู้เห็นตามความเป็นจริงเข้าใจสัจธรรมเนี่ย แล้วว่าเออธรรมชาติเนี่ยมันก็ทุกปัจจุบันการรับรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันก็มีแต่วิญญาณขันธ์ ไปรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็ มีเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์เข้าประกอบ คือรู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันก็จะมีถูกใจไม่ถูกใจไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจจำได้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยสัญญาสังขาร ถ้ามันรู้แค่เนี้ยมันไม่มีตัวเราเข้าผสมในการรู้ ไม่มีถูกใจเราไม่ถูกใจเรา ไม่มีว่าเราเป็นผู้คิดผู้ปรุงแต่ง มันมีแต่สังขารเกิดเองดับเองสังขารเกิดเองดับเอง ไม่ผู้ยึดไม่มี อันนี้มันจะเป็นแต่เรื่องกิริยาการของขันธ์ห้าพอผู้ยึดไม่มีเนี่ย อวิชชาก็ดับไปเพราะว่าอวิชชามันคือไอ้มันมีผู้ไปยึดนี่เนี่ยความไม่รู้เนี่ยมันก็เข้าไปยึดเป็นอวิชชาตัณหาอุปทาน เข้าไปยึด พอไม่มีผู้ยึดเนี่ยสังขารมันเกิดเองดับเองเนี่ย สังขารมันก็เกิดเองดับเองผู้ยึดไม่มี นี่เซนเก่าเนี่ยมันมันมีอายุแค่ยี่สิบแปดวัน ที่เป็นเซนมะเร็งอ่ะเซนเนื้อร้ายอ่ะต่อยเซนดีอีก ที่เป็นเซนมะเร็งเนี่ยมันมีอายุแค่ยี่สิบแปดวัน มันก็หมดแล้ว ไอ้เราเนี่ยนึกว่าเราเนี่ยเป็นตัวเก่าไม่ใช่ตัวเก่าหรอกเราเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยตัวใหม่ทั้งตัวยี่สิบแปดวันเนี่ยกลายเป็นตัวใหม่ทั้งตัวนะเราไม่มีหรอกไอ้ตัวเก่าที่เหลือเนี่ย และจิตก็ไม่มีจิตดวงจิตดวงเดียวนะจิตเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลา เกิดดับตลอดเวลาเลยจิตวิญญาณเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลาดังนั้นมันไม่มีตัวเดียวไอ้ตัวเราคงที่ไม่มีเลยน้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งไม่มีเลย ไม่มีจึงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดไง สังขารกายสังขารจิตหรือจิตตสังขารเนี่ยหรือกายสังขารเนี่ยวาจาสังขารจิตตสังขารเป็นสิ่งเกิดดับหมดไม่มีอะไรที่เที่ยงเลยแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่ง วิธีที่เราจะรอดพ้นจากเซนมะเร็งได้เนี่ย มันจะต้องสิ้นยึดไม่มีอวิชชาตัณหาอุปทาน พอพอมันสิ้นยึดปุ๊บไอ้จิตวิชาจิตโง่มันดับไปมันเหลือแต่ธรรมชาติเดิมแท้ที่เป็นธรรมชาติรู้ที่มันไม่มีอวิชชาแล้ว มันไม่มีผู้ยึดไม่มีผู้ยึดปุ๊บขันธ์ห้ามันก็เกิดดับของมันไป ผู้ยึดไม่มี เมื่อผู้ยึดไม่มีเซนที่มันกินอาหารเข้าไปใหม่หลังจากยี่สิบแปดวันแล้วเนี่ย มันก็เป็นธาตุที่ไม่มีผู้ยึดเมื่อเป็นธาตุที่ไม่มีผู้ยึดมันก็เป็นอาหารที่เป็นธรรมชาติธรรมดาที่ไปเสริมสร้างร่างกาย ไปเสริมสร้างร่างกายมันก็เลยกลายเป็น ธาตุตามธรรมชาติที่บริสุทธิ์เอง โดยที่ไม่ใช่ว่าเป็นธาตุเป็นเซนที่เสีย เขาเรียกว่า ธาตุ ธรรมดาเนี่ยที่ไม่มีผู้ยึดเรียกว่าพระธาตุพระธาตุคือวิญญาณเนี่ยมันเป็นธาตุที่บริสุทธิ์แล้วมันก็เลยทำให้ดินน้ำลมไฟอากาศเป็นเป็นบริสุทธิ์ไปหมดเลยเวลาเผาออกมาเนี่ยมันจึงกลายเป็นพระธาตุเผาพระอรหันต์เนี่ย มันเลยกลายเป็นพระธาตุกระดูกก็ พวกไอ้ที่มันกองเป็นขี้เถ้ามันจะเป็นมันจะเป็นเพชรไปก่อน มันจะเป็นเหมือนมันเหมือนกับเป็นเพชรเล็กๆๆๆๆเต็มไปหมดเลย เป็นเพชร นี่เขาเรียกว่าพระธาตุคือส่วนที่เป็นในพวกเซนเนี่ย พวกเซนพวกเซนเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยพวกที่มาจากเซนมาจาก ม้ามตับปอดหัวใจ ไอ้ต่างๆเลือดเนื้อต่างๆเนี่ยที่เวลามันเผาเนี่ยพวกนี้มันเป็นมันไปรวมกับขี้เถ้าแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นพระธาตุเร็วแปลเป็นพระธาตุเร็วเห็นชัด